ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันเปอร์รู้ไหมวันนี้เราจะไปไหนกันเปอร์รู้ไหมให้เปอร์กินนมก่อนนะให้เปอร์กินนมก่อนให้เปอร์กินนมก่อนวันนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวรอรับชมนะครับโอเควันนี้เราก็จะพาเจอกับไวเปอร์กลับไปเยี่ยมน้องฟุกุกันนะครับแล้วก็พี่น้องของไวเปอร์กันนะครับจะได้ไปเจอลูกแล้วดีใจมากเลยครับนั่นแหละก็หลังจากเอาไวเปอร์มาอยู่ที่นี่ประมาณ1เดือนนิดๆละก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอเลยก็เดี๋ยวจะพาไวเปอร์กับเจอไปเยี่ยมลูกๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแล้วก็แม่แล้วก็เมียของผมเองครับ นั่นแหละแค่รอชมกันนะว่าแต่ละตัวจะโตกันขนาดไหนแล้วแต่ที่รู้ๆล่าสุดไอเปอร์เกือบ10โลแล้วอายุแค่3เดือนเกือบ10โลแล้วนะผม เสียงมึงต้องเป็นยังไงวะเปอร์ยังหาเสียงเปอร์ไม่ได้เดี๋ยวรอดูใน TikTok กันนะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนโหวตนะว่าเสียงของไวเปอร์ควรเป็นเสียงไหนโอเคนั่นแหละตอนนี้ขอใช้เสียงเจอก่อนนะผมอยากไปหาพี่ๆน้องๆของผมแล้วก็แม่ของผมใจจะขาดแล้วครับโอเคได้เดี๋ยวรอรับชมกัน อู้ขึ้นมาทำไมหรอ อู้น่ะจะขึ้นตามเหรอ อันน่ะดีใจไหมจะได้ไปหาเมียดีใจว่าเจอจะได้ไปหาลูกหาเมีย โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปหาเมียเจอแล้วนะครับน้องฟุกุแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เจอกับเปอร์ได้นั่งข้างหลังด้วยกันเจอจะไม่ชินมากๆนะทุกคนเพราะว่าเจอไม่เคยได้นั่งข้างหลังมาก่อนเลยนะครับนี่แล้ววันนี้ก็เราก็ไปกับพี่เฉินนะครับสวัสดีครับเฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อไปนี้ก็อาจจะเห็นเฉินในคลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เป็นคู่หู buddy กับผมเลยครับ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ฝากด้วยครับชื่อเฉิน
เดี๋ยวในอนาคตไว้แจกวาร์ปนะทุกคน <laughs> นี่พ่อลูกเขาเป็นยังไง มันก็ใหญ่นะจริงๆนั่งข้างหลังจริงๆผมว่ามันใหญ่กว่านั่งข้างหน้าด้วยมันสบายกว่าแต่เจอคือแบบกระวนกระวายมากคือแบบไม่ชินอ่ะเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ6 ปีที่ผ่านมาเจอไม่เคยได้นั่งข้างหลังเลยจะนั่งข้างหน้าตลอดแม้กระทั่งนั่งรถตู้ก็ตามอย่างที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปเลยก็จะเป็นรถตู้ตลอดอ่ะเอาใจช่วยนะเจ้ออยู่ไหนเอาใจช่วยนะเจ้อสู้ๆเด้อสู้ๆ
โอเค
โอเคป้าขอขับรถกันนะครับ เฮ้ยเจอ ทำไมดูลำบากจังลูกดูลำบากมากเลยเปอร์ทำอะไรอยู่อ๋อเปอร์นอนอยู่โอเคโอเคโอเคเป็นเด็กดีกันนะเป็นเด็กดีกันนะเจอแบบว่าลุกลี้ลุกลนมากแบบว่าไม่ได้นอนอ่ะปกติถ้านั่งข้างหน้าคือจะนอนตลอดต้องฝึกนะเจอ อีกหน่อยเดี๋ยวให้ไปนั่งท้ายรถเลยโอเคไหมจะได้นอนสบายๆดูดิโคตรรั่วเลยทุกคนไอ้เจอไปนั่งทับไอ้เปอร์อะ นั่งทับเฉยเลยจะถึงแล้วอดทนหน่อยจะถึงแล้วอดทนหน่อย โอเคเรามาถึงแล้วเรามาถึง สวัสดีค่ะพี่คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหมช่วยฟูเป็นไงบ้างสบายดีไหมไอ้แซบทำไมตัวใหญ่จังทำไมตัวใหญ่จังอ้าวให้ยายอุ้มหน่อย
เดี๋ยว
ยายจ๋าหนูเกี่ยวมาแล้ว
มาลูกมา
โอ้ย จำได้ไหม
จำกันได้ไหม
จำกันได้ไหมจำกันได้แม่จ๋า
จำได้ฟุกุจำลูกได้ทำไมทำเป็นหางตกล่ะไวเปอร์
ไม่จำไม่ได้แน่เลยพี่น้องเองไงเปอร์
เข้าบ้านก่อนไหมเดี๋ยวจะได้
เข้าบ้านก่อนครับ
หมายถึงมาลูกมาเด็กๆอุ้ยขนหนาจังเลยอะเธอ
อ๋อโอเคไปเด็กๆเข้าบ้านเร็วโอเค ยายขอสักทีดิยายว่าไงวะเพื่อนเฮ้ยเป็นไงบ้างกูไม่ได้เจอมึงเป็นเดือนเลยเป็นไงบ้าง
จำได้แล้วเหรอ
ขอตีตบหน้าตีหน่อยดิ
หล่อจังเลยลูกขนหนาเชียว
เฮ้ยอย่ามาจับเลยคิดถึงจังเลยยายจ๋าหนูเคี้ยวเยี่ยวมาฝากนะวันนี้
จะไปไหนครับ นี่
เล่นกันได้สักทีเนาะ
ฟุกุอ้วนขึ้นแล้วเนาะ
อ้วนขึ้นแล้วฟุกุขนกลับมาดูดีเหมือนเดิมแล้ว
สวยเหมือนเดิม
ตอนแรกขนแบบ
ฟิวเจอร์ไปไหนแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร อ้าวเจอ <laughs> ใช่
ช่วงหลอมแหลมมาก
ไอ้ถ้วยฟูมานี่เลยไอ้ปู่ขอจับตูดหน่อยดิขอจับตูดหน่อยสิไอ้แสบมานี่ดิไอ้แสบเหรอใช่ไอ้แสบหรือเปล่าใช่ไอ้แสบหรือเปล่า ไหนไอ้ทุกตัวมากัดโซฟาให้ดูหน่อยเร็วเร็วมากัดโซฟา โอ้ยพี่ก็เดินหนีเลยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ถ้วยฟูมานี่เดี๋ยวนี้นะบอกให้มานี่เดี๋ยวนี้นะเอาหน้ามาดูหน่อยสิเอ้ย แม่จ๋า แม่จ๋าหนูมาเยี่ยมนะจ๊ะ เฮ้ยตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยป้ากูก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเอาเลยฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเลย
อย่ามาฉี่ใส่เบาะนะ
ฆ่ามันเลยเจ้าจะฆ่ามันฆ่ามันเจ้าอ้าวนี่ฟุกุโทษโทษเจ้าฆ่ามันเจ้าฆ่ามัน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  เฉินบอกอะไรมึงพากูมาเจออะไรเนี่ยเฉินบอกมึงพากูมาเจออะไรเนี่ย ไอ้เจ้าโอ้เจ้าเจ้าเจ้ายายก็อยากเปลี่ยนโซฟาไหนให้ดูหน่อยสิ
อย่า
อย่า
ไอ้พวกชอบฉี่ใส่
ลงมาเจ้าลงมาขอดูหน่อยไอ้ถ้วยฟูมานี่ถ้วยฟูมาจับหน่อยสิขอจับเน่แสบเล่นกล้องเหรอฮะวอฟเฟิลเล่นกล้องเหรอวอฟเฟิลเล่นกล้องเหรอไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อย ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆสวัสดีครับผมชื่อวอฟเฟิลนะครับตัวที่เคยจะโดนตัวที่เคยจะโดนขายนะครับแต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณยายโดนผมตกเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไหนถ้วยฟูมานี่หน่อยสิถ้วยฟูจ๋า ถ้วยฟูไม่ใช่ไอ้แสบไอ้ไก่ ถ้วยฟูถ้วยฟูมานี่ถ้วยฟูมานี่หน่อย ขอพักแป๊บนึงนะไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย แน่ เพื่อนเป็นไงไปอยู่นู่นสบายดีไหมเราก็ยังคิดถึงเองนะเว้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู
ถ้วยฟูนี่บ่นเก่งมากเลยนะ
เป้าหมายแล้วนะทุกคน คือตัวนู้นนะมันเดินหนีผมหลายรอบแล้วตอนนี้ผมจะจับมันแล้วจับไม่ได้เว้ยทำไมมันจับยากจังอยากจับถ้วยฟูอ่ะอยากดูถ้วยฟูอ่ะไอเนี่ยไอนี่ไม่ใช่ถ้วยฟูถ้วยฟูจ๋าบอกให้มานี่ไงถ้วยฟูอ้าวไม่ใช่กำผิดโทษโทษโทษ เจ้าถ้วยฟูมาเอ้ยเอาตูดหลบไปหน่อยเด้ถ้วยฟูมาเนี่ยทำไมไม่ยอมให้จับเลยแหนตอนเด็กๆนะได้แล้วได้แล้วถ้วยฟูจ๋าขอดูขอปู่อุ้มหน่อยเด้อ ได้แล้วจับมาได้แล้วขอปู่ดูหน่อยนะหน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไง เออเว้ยเป็นตัวเดียวนะที่เป็นตาสีฟ้านะแล้วก็เป็นเพศเมียนะไหนขอดูหน้าหน่อยสิโอ้จุ๊บโอ้ย หนึ่ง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 โอ้ เหม็นป่ะ โหหมายังหันหน้าหนี
ไวเปอร์มาอุ้มสิลูกหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หน้าคือแบบไม่จอยเลย มานี่มานี่สิโกฟุกุขอกอดหน่อยสิฟุกุ
อันนี้
อ้าวเจอนี่หว่าเจอนี่หว่าโทษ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 
ให้มาเอาที่พี่แตงนี่หรอ
ได้ไหมสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยโทษโทษโทษ
อุตส่าห์ช้า
มานี่นะนี่นะ ว่าไงจ๊ะแม่จ๋า แม่จ๋า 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 พ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกจ๋าไวเปอร์จ๋าไวเปอร์จ๋า ไหนเอาหน้ามาดูหน่อยสิไหนเอาหน้ามาดูหน่อยสิ ฝึกลำอยู่ ขอลำก่อน เฮ้ยขอลำก่อนฟุกุขอลำก่อน นี่เดี๋ยวทำจากเจอให้ดูนะนี่อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่อย่างงี้เขาเรียกลำ มานี่นะมานี่น้องสาวน้องสาวน้องสาวนี่น้องสาวเธอนะพี่ผมงงมากเลยเนี่ยไอแสบเนี่ยไอวาฟเฟิลเนี่ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนทั้งเจอทั้งฟุกุเลยดูดิ ตอนเด็กๆอ่ะคือเหมือนจะเหมือนเจอนะตรงที่ขาสั้นอยู่ดีๆขาก็ยาวที่สุดในแก๊งแล้วก็เนี่ยไอเนี่ยมึงมีเส้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วหัวมึงดูดิทำไมหัวมึงเป็นสีอะไรวะเนี่ยฮะมึงอะไรกันเนี่ยฮะอะไร ฮะอะไรเนี่ยฮะไอวอฟเฟิล แน่ขอโทษนะขอโทษนะที่เกิดมาประหลาดโอ้โหประหลาดยังไงยายเขาก็รักรู้ไหมโอ้ปู่ก็รักปู่ก็รักมานี่มานี่มานี่ ตั้งใจทำไม่ได้เราอะฮะฟุกุตั้งใจทำไหม ไม่พูดดิเจ้าครับป้ามีคำถามไอแสบอะเจอตั้งใจทำขึ้นมาปะถามจริงๆตั้งใจทำขึ้นมาไหม ตั้งใจให้มันเป็นงู แล้วออกมาเป็นอย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบ ฮะ ทำไงเอาไง ขอโทษเหรอโอเคโอเคอภัยให้ก็ได้วันหลังทำมาทำดีๆรู้ไหม นั่งลง
จ้าจ้าได้จ้า
นั่งลงนั่งลง
แล้วเดี๋ยวค่อยแก้
พรีเวดดิ้งนะพรีเวดดิ้งโอเค
ถ่ายรูปครอบครัว
พรีเวดดิ้งอะไรกูลูกสาวเหรอโทษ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 มานี่นะโอ้ยน้องฟุกุ
ขึ้นไปโทรแล้วมั้ง
อ้าว
เจอเอง <laughs> ถึงเวลาเล่นแล้วเด็กๆออกมาโอ้ ออกมา
ห้องอ่ะ
ไป
มาไปฟูมาไปฟูมาไปฟูมา
ห้องขี่ไว้อ่ะ ไปเลย
ไปฟูมาเร็วไปฟูมาเร็ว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 ไปเล่น เออ
จำได้ปะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงโอ้แน่
ไก่ด้วย
ไอ้ฟูจ๋าขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อยขอจับหน่อยนะขอจับหน่อยนะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อถ้วยฟูนะคะ <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอาจจะเอานี่เอาลูกมาฝาก เอาลูกมาฝากเอาลูกมาฝาก เฮ้ยถ้วยฟูถ้วยฟูกลัวปู่แน่เลยเอาไปหลบเลยถ้วยฟูกลัวปู่ไหนเขาบอกซ่าไม่ใช่เหรอฮะซ่าไม่ใช่เหรอ ฟุกุมาหน่อยมาลองอุ้มหน่อยสิมาอุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย โอ้ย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 ขอโทษนะฟุกุขอโทษนะขอโทษนะคุณแม่ขอโทษนะขอโทษนะ
อาจารย์
ทำตัวแข็งอุ้มไม่ขึ้นโอ้โหสุดยอดเลยเด็กๆโอ้โหโอ้โห เอาละเอาละไอซีนี่มาอีกแล้วไอเดินตามกันในสวนเนี่ยพอเลยเฮ้ยวันนั้นก็100 กว่ารอบกว่าจะติดติดทั้งทีก็ออกมา3ตัวไม่รู้หรอว่ายายเขาอยากได้6-7 ตัวฮะใช่ไหมคุณยายใช่ไหมคุณยาย
คิดดีแล้วลูกที่ออกมาแค่สามดีแล้วลูกที่ออกมาแค่สามแค่นี้ก็ปวดหัวตายแล้ว
ทำไมไม่มีแค่ตัวเดียวลูก
ตัวเดียวแล้วก็
เอ๊ะ ตอนแรกพวกเรายังปากดีอยู่เลยว่าโอ้ยอยากให้ออกมาสัก7-8 ตัว
ดีแล้วลูกที่ออกมาแค่สาม
ฉัน ทุกคนเดี๋ยวจะเอาไวเปอร์ไปขี่หัวยายนะเขาไม่ได้ขี่นานแล้ว จับไปนะ
มาทำอะไรเราอะ
ขี่หัวหน่อยยายผมคิดถึงยายมากเลยยายจ๋ายายจ๋ายายจ๋าย
ไวเปอร์
หัวยาย
ไวเปอร์ขี่หัวอะไรเหรอเปอร์บอกว่าปล่อยผมครับปล่อยผม ปล่อยผม
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วหนึ่งสำเร็จแล้วหนึ่งจ๋ายายยังเหลือความหวังอยู่ว่าถ้วยฟูหัวจะไม่ล้านเนี่ย
ไม่ล้านหรอกปู่ดูยังไงเนี่ยดูสิ
ยิ่งโตยิ่งล้านไม่เห็นเหรอ
ยิ่งโตยิ่งหัวล้าน บูบี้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  คือ siberian จริงๆนะเนี่ยแค่สั่งของเซเว่นเนี่ยดูดิดูดิดูดิโอ้ยเสือกจริงๆเลยเรื่องของชาวบ้านเนี่ยก็มันก็หน้าที่ผมว่าป้ารอ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยนะก็ปิดคลิปแล้วละกันเนาะ โอเคก็ขอปิดคลิปนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเนาะไวเปอร์ได้มาเยี่ยมพ่อเอ้ยได้มาเยี่ยมแม่กับเพื่อนๆแล้ว เสียงใครอะเสียงใครอะเสียงใครอะโอ้ยไง บ๊ายบายนะเดี๋ยวป้าจะมาออกช่องบ่อยๆนะทุกคน
ตั้งโทรมา ตั้งโทรมาอีกรอบ
ไม่
เดี๋ยวเรานี่
พูดบัตรออก